เทหน้าตัก ช่วงที่ผ่านมาเทหน้าตักของเรานะครับได้นำรายการทัวร์นาเมนต์จากโป๊กเกอร์มากมายมาให้เพื่อนๆได้รับชม ซึ่งหนึ่งในนั้นคือรายการ Triton Million A Helping Hand for Charity ทัวร์นาเมนต์ที่ค่าสมัครแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการโป๊กเกอร์ ค่าสมัครคนละ หนึ่ง ล้านยูโรอ่ะไม่เสียเวลาเข้าเรื่องเลยแล้วกันครับโปรโป๊กเกอร์ที่เทหน้าตัก Story จะมาแนะนำเพื่อนๆรู้จักกันวันนี้ เป็นแชมป์รายการสุดยิ่งใหญ่ที่ว่านี้เอง ซึ่งเขามีชื่อว่า Aaron Zang หลายคนที่ได้เห็น look เขาครั้งแรกอาจจะคิดว่าไอ้คนนี้คงจะเป็นลูกคนรวยธรรมดาธรรมดาที่เอาเงินมาเผาเล่นในวงการโป๊กเกอร์ แต่จริงๆแล้ว Aaron Zang เป็นนักโป๊กเกอร์สายปั้นตัวจริง เขาเริ่มเล่นโป๊กเกอร์มาจากห้อง low stake ออนไลน์ buy ต่ำๆแค่ไม่กี่เหรียญจนกลายเป็นทัวร์เล่นหลักล้านในปัจจุบัน แต่ทว่าก่อนที่เขาจะได้มารู้จักกับโป๊กเกอร์ในช่วงวัยมัธยมนะครับ เกมที่เขาชื่นชอบเป็นพิเศษนั่นคือการ์ดเกมที่มีชื่อว่า Magic the Gathering ซึ่งในตอนนั้นพวกการ์ดเกมแบบนี้ไม่ได้เป็นที่นิยมในประเทศจีนเท่าไหร่ แต่พี่แกก็ตั้งใจเล่นจนได้แข่งขันในรายการ Magic the Gathering National Championship และก็สามารถคว้าแชมป์มาได้อย่างสวยงาม ซึ่งตอนนั้นนะครับเมื่อผู้จัดพบว่าเขาอายุยังไม่ถึงเกณฑ์เกือบจะไม่ได้รางวัลแล้วแต่หลังจากที่ทีมงานพิจารณากันอยู่สักพักทีมงานก็ตัดสินใจให้เงินรางวัลกับเด็กมีไฟคนนี้ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในโลกเกมการแข่งขันของ Aaron Zang กันเลยทีเดียว ซึ่งแอรอนเคยให้สัมภาษณ์ถึงช่วงที่เขาเล่น Magic the Gathering ไว้ว่ามากกว่าเงินรางวัลที่เขาได้รับนั้น มันคือมิตรภาพที่ดีเพื่อนๆในวงการการ์ดของเขานะครับเป็นส่วนสำคัญที่ส่งเสริมให้แอรอนมี mindset ที่ดีขึ้นทั้งเรื่องในการเกมการแข่งขันและเรื่องของการใช้ชีวิต ซึ่งแอรอนก็บอกชัดเจนว่าถ้าไม่ได้เจอผู้เพื่อนๆของเขาในตอนนั้น ตอนนี้ชีวิตของเขาก็คงจะเปลี่ยนไปอีกทางแล้วแอรอนได้รู้จักกับเกมโป๊กเกอร์และเกมไพ่ที่ใช้กลยุทธ์ครั้งแรกผ่านหนังสือที่ชื่อว่า Beat the Dealer และหลังจากที่เพิ่งเรียนจบมาใหม่ๆนะครับก็รู้สึกเคว้งคว้างไม่รู้ว่าตัวเองจะไปทำอะไรดี และตอนนั้นเพื่อนของเขาที่ชื่อว่าโซจีนะครับก็ชวนให้ไปเล่นโป๊กเกอร์นี่แหละ เขาพูดถึงตัวเองในตอนนั้นว่าคิดว่าตัวเองฉลาด หลังจากที่ศึกษาแล้วก็ฝากเงินไปเล่นโป๊กเกอร์ออนไลน์ แต่ไม่ว่าจะฝากไปกี่ครั้งนะครับก็เสียเงินหมดตลอด แต่กลับกันเวลาที่เขาไปเล่นโต๊ะจริงกลับกลายเป็นว่าเล่นบวกยับยับซึ่งเป็นสิ่งที่แอรอนนะครับยิ่งเร่งพัฒนาฝีมือโป๊กเกอร์ของตัวเองอย่างต่อเนื่อง และจุดเปลี่ยนก็มาถึงจนได้ครับช่วงคืนปีใหม่ของจีนแอรอนได้รับเงินจากคุณลุงของเขาเป็นจำนวน หนึ่งพัน หยวน หรือประมาณ ห้าพัน บาทไทย พี่แกก็เอาไปปั้นเล่นมาเรื่อยๆจนสุดท้าย พี่แกก็เปลี่ยนเงิน หนึ่งพัน หยวนกลายเป็น สอง ล้านบาทไทยได้อย่างไม่น่าเชื่อ จากนั้นแอรอนก็ตัดสินใจออกจากบ้านไปใช้ชีวิตเล่นโป๊กเกอร์หาเลี้ยงชีพด้วยตัวเองทันที ปี สองพันเจ็ด Aaron Zang ตัดสินใจมุ่งสู่แหล่งของโคตรเซียนอย่างมาเก๊าเขากล่าวถึงมาเก๊าว่ามันเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของเขา มันเป็นเมืองที่อยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะกินอะไรก็กินอยากจะซื้ออะไรก็ซื้อ เพราะเงินที่เขาได้นะครับเรียกว่ามันมหาศาลมากพี่แอรอนก็ถือว่าโชคดีอย่างมากที่พ่อแม่ของเขาสนับสนุนในสิ่งที่ลูกทำนั่นคือการเล่นโป๊กเกอร์เป็นอาชีพและภูมิใจในตัวของเขาเป็นอย่างมาก แม้จะใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงนะครับแต่ Aaron Zang มีการบริหาร bankroll ที่ดีเยี่ยมตลอดจนการเล่นโป๊กเกอร์อาชีพของเขา เขาไม่เคยสูญเงิน bankroll เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์และ bankroll ของเขาก็เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยจุดที่ทำให้ทั่วโลกได้รู้จักกับผู้ชายคนนี้นะครับนั่นคือการลงแข่งขันรายการ Triton Million A Helping Hand for Charity Poker ซึ่งมันเป็นรายการที่ค่าสมัครแพงที่สุดในโลกและแชมป์ในรายการนี้จะได้เงินอันดับหนึ่งสูงสุดในโลก ซึ่งนี่ก็เป็นรายการที่เทหน้าตักนำมาพากย์ไทยให้เพื่อนๆดูอยู่ทุกวันนี้ เรียกได้ว่าเป็นรายการที่โคตรสนุกเร้าใจเพราะว่าเป็นการจับเอาโปรโป๊กเกอร์ระดับโลกครึ่งหนึ่งและนักธุรกิจพันล้านมาเจอกันแอรอนเอาชนะคู่แข่งมากมายจนได้มาเจอกับปะทะกับไบรอันเคนนี่นักโป๊กเกอร์อันดับหนึ่งของโลกซึ่งการเล่นเป็นไปอย่างดุเดือดเลือดพล่านผลัดกันนำผลัดกันตามแต่สุดท้ายแอรอนก็โค่นเคนนี่และคว้าแชมป์สุดยิ่งใหญ่มาครอบครองได้ก่อนจะคว้าเงินรางวัลไปทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบ ล้านบาทเรียกได้ว่าแข่งรายการเดียวเฟี้ยวไปทั้งชาติและถึงแม้ว่าเขาจะชนะทัวร์ใหญ่ขนาดนี้แต่แอรอนก็บอกว่ามันอาจจะเป็นโชคช่วยในทัวร์ทัวร์หนึ่งซึ่งเขาขึ้นชื่อในเรื่องของการเล่นแบบไม่กลัวสูญเงินเล่นโดยโฟกัสที่เกมและมองไปที่ระยะยาวแนวคิดของพี่สางนะครับน่าสนใจเป็นอย่างมากนั่นคือการที่เขาชนะโป๊กเกอร์รายการใหญ่และได้พื้นที่สื่อมากมายแบบนี้อาจจะไม่เป็นผลดีกับผู้คนหลายๆคนที่อยากจะกระโจนมาเล่นเพราะเห็นว่าทำเงินได้เยอะและก็ทำเงินได้ง่ายโดยขาดการศึกษาเกมอย่างจริงจังซึ่งจะกลายเป็นผู้แพ้ในอนาคตอย่างแน่นอนผู้ชายคนนี้ถือว่าเป็นผู้เล่นที่เก่งกาจและรับผิดชอบต่อสังคมเป็นอย่างมากซึ่งถ้าเพื่อนๆติดใจก็รอชมผลงานการเล่นของ Aaron Zang ได้ในช่องเราเลยนะครับ